หุ้นเด่นวันนี้เนี่ยเลือกตัว TKS มาแนะนำอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราเคยเลือกไปเมื่อประมาณสักปลายเดือนมกราแล้วก็ราคาตอนนั้นเนี่ยพุ่งขึ้นไปไฮเนี่ย19 บาทนะครับแล้วก็เวลาลงก็ลงแรงเหมือนกันนะลงเหมือนลงลิฟต์เหมือนกันตอนนี้เหลือแค่15 บาทซึ่งพอลงมาตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่า1ในแง่ของกำไรโมเมนตัมเนี่ย Q4 ดีนะครับตาม SYNEX Q1 ก็น่าจะดีเพราะว่ามีช็อปดีมีคืนทำให้สินค้า IT เนี่ยขายดีแล้วก็ที่สำคัญคือพอราคามันลงมาระดับ15 บาทต้นๆเนี่ย EPS ที่เราทำไว้ปีนี้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ1บาท10 สตางค์ 1.1 พอเอามาหารเนี่ยมันก็จะได้ PE ประมาณสักแถวๆ14 เท่ากว่านะครับ14 เท่ากว่า15 เท่าซึ่งมันก็ถือว่าค่อนข้างต่ำอย่างน้อยๆคือต่ำกว่าเซ็ตเพราะว่าช่วงต้นรายการเราบอกไปแล้วว่า PE เซ็ตตอนนี้เนี่ย 17.7 เพราะฉะนั้น TKS PE 14 15 เท่าเนี่ยถือว่าเซฟพอสมควรแล้วก็ถ้าเทียบกับหุ้นเทคอื่นที่ต่อให้โดนเทขายกันลงมาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังเทรดกันประมาณ25 เท่า 30 เท่ากันเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นเนี่ยเราเลยมองว่า TKS เนี่ยยังเป็นหุ้นเทคที่ downside น้อยนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นนะฮะก็คือการเลือกตั้งทั่วไปนะย้ำว่าทั่วไปไม่ได้เลือกตั้งผู้ว่ากทมนะถ้าเลือกตั้งทั่วไปเกิดในช่วงกลางปีนี้เนี่ยจากกระแสข่าวจะยุบสภาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเลือกตั้งเกิดเนี่ย TKS เนี่ยมาแน่นอนเพราะว่าปกติเวลาเลือกตั้งทีไรก็จะเล่น TKS กันเพราะว่าเป็นคนพิมพ์บัตรเลือกตั้ง
ค่ะ
นะอันนี้เรียกว่าเป็น upside แล้วกันเพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดหรือไม่เกิดแต่ว่าถ้าเกิดจะเป็น
อืม
plus ให้กับตัว TKS นะครับก็หยิบมาเป็นหุ้นเด่นวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเห็นราคาลงมาเยอะแล้วนะฮะราคาเป้าหมายที่เราให้ไว้เนี่ยอยู่ที่22 บาทแนะนำเป็นหุ้นเด่นวันนี้นะครับ
โอเค